สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ มือถือของท่านเต็มบ่อยใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับ คลิปนี้ผมมีวิธีแก้ไขนะครับ ในการลบขยะเรานะครับ ก็จะเป็นขยะของเว็บไซต์นะครับ ที่เราเข้าไป ชมนะครับ และ เว็บไซต์พวกนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเก็บไว้ครับ เพราะว่า เราเข้าไปนะครับ อย่างเช่น Google Chrome นะครับเขาก็จะ เวลาเราออกมาเขาจะบันทึกไว้นะครับ ว่าเราเข้าไปดูอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาทำการ ลบนะครับ ลบทิ้งไปเลยครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์นะครับ โดยที่เขาอยู่ในเครื่องครับ โดยที่เราไม่รู้เลยครับ เราต้องกดเข้าไปตรง Google Chrome แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะกดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดตรงคำว่าการตั้งค่านะครับ นี่ครับแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหานะครับ ไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์ นี่เลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับเราก็จะเลื่อนไปหาดูนะครับ ข้อมูลที่จัดเก็บนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับที่เขาจัดเก็บ ที่เราเข้าไป ท่องมานะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะครับ ขยะทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้เครื่องเราเต็มนะครับ นี่ครับ ยิ่งถ้าใครไม่เคยทำนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ถ้าเครื่องใครยังไม่เคยทำนะครับ ก็จะ สะสมไว้เยอะมากนะครับ เราสามารถเพิ่มพื้นที่ว่างให้เราได้เยอะครับ พอมาถึง หน้านี้ครับ เราก็กดคำว่า ล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เราจะมีให้ขึ้นมาอีกครับ จะเขียนว่าคุณจะออกจากระบบของทุกเว็บไซต์ หรือระบบจะ ล้างข้อมูลออฟไลน์ทั้งหมดนะครับ เรากดล้างไปเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับเป็นขยะนะครับ เป็นขยะ นะครับ ไม่เกี่ยว กับ ตัวเครื่องเรานะครับ นี่ครับ ลบไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลบไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะลด พื้นที่จัดเก็บเราเพิ่มพื้นที่ว่างเราได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับผมมาดูนะครับ ก็อะไรก็ไม่หายนะครับ นี่ครับ รูปภาพ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ